ห้วยคอกหมูครับ แจ๊สใครๆก็ขึ้นได้ ขึ้นได้หรือเปล่า
เอารถเก๋งขึ้นห้วยคอกหมูเนี่ยไปได้ไหม
ครับ บอกเลยว่าถ้าสายรักรถนี่อาจจะต้องทำใจหน่อยยอมใต้ท้องขูดหินได้ เปล่า เบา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 กันชนหน้ามีรอยนิดหน่อยได้
อ่า
ไป ซ้ายซ้ายไป โอ้โหหินเข้าหน้า
วันนี้เรามาทำอะไรกันตอน โอ้ ตี 1:30นะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยตี 1:30
ขับไปมุดไปดูเพาว่าอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังรอดอยู่ขามา
ได้ข่าวว่าซ่อมเพื่อมา
เตรียม ซ่อมเพื่อมาทีแรกมีคนบิดเรา ตะเบนชวนเราว่าเดี๋ยวจะเอา รถเก๋งขับสี่อ่ะขึ้นเขาดีกว่า
คนนำเลยใช่ปะ
คนนำเลยแล้วบอกว่ารถเขามาไม่พร้อมเราก็เลย ตั้งใจแล้ว ก็ต้องไปให้ถึงครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าบนยอดดอย
มีอะไรกิน
วันนี้จะไปอยู่ดอยอะไรแล้วเราจะเอารถเก๋ง ในสไตล์ แจ๊สนะฮะ ฟิตนะครับขับสี่ว่าจะขึ้นบนยอดเขาเขาไหนดีกว่าฮะเดี๋ยวไปรอชมกัน เป็นไงบ้างครับสำหรับคนเก่ง
เคยดูไหมที่เขาบอกว่าม่วงอย่างเงี้ย
ไป
โอเคว่า
ทริปคนเก่ง อ่ะไป
ช่วยขับก่อนนะน็อต อะไรนะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันครับ
นี่เรากำลังจะเดินทางไปราชบุรีสวนผึ้ง
ครับ
เราว่าจะมีโปรแกรมว่าจะขึ้นห้วยคอกหมู
อ่าฮะ
แต่ว่า เราไม่ได้มาแบบธรรมดา
เราไปไง
เราเอารถเข็นมาขึ้นห้วยคอกหมู รอชมครับว่า เราจะขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
แล้วมีของอร่อยอร่อยอ่ะวันนี้
มี
มีอะไรมาบ้าง
วันนี้มีเป็นชาบูมาแล้วก็ น่าจะมีของทอดนิดๆหน่อยๆไปกินกัน แบบว่าคลายเครียดนะ
ใช่คลายเครียดคลายเครียด
โอเค
เพราะว่าอากาศตอนช่วงหน้าฝนเนี่ยก่อนฝนตกเนี่ยมันจะหนาวน่าดู
ครับ
เราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ได้วันนี้เรามีความหวังอย่างเดียวคืออยากให้อะไร ฝนตก
ฝนตกแล้วเราจะดูว่ารถเก๋งธรรมดาเนี่ยจะขึ้นได้ไหม
ได้ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับผม
บอกยาวแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้น ห้วยคอกหมูแล้วนะครับ ดูรอบนอกว่าหมอกเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวดูหันไปดู ไงครับมืดตึ๊บ นะฮะ
อันนี้เวลา 3:30
ครับ
3:30อยู่บนเรากำลังเดินทางขึ้นครับ
จะถึงทาง เนินแรกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับเรามาถึงเนินแรกครับ ก็โห ไม่รู้ว่าเราจะไปไหวไหม แต่เราสู้ครับ นี่ครับกับแจ๊สของเราครับ เดี๋ยวไปดูทางครับ นี่ โอ้ นี่นะครับใคร อยากมาห้วยคอกหมูครับ ตอนนี้ครับ นี่ก็เป็นเนินแรกครับ มีหลุมมีร่องมีหิน ดูเหมือน ฝนจะตกหรือเปล่าครับ มาสกัน2 คันครับวันนี้ เอารถ แจ๊สมา1 คันแล้วก็มี ไทเกอร์ของเราอีกคันหนึ่งนะครับ
ปวดหัวเลย ปวดหัวก็ลายเลยพี่เอ๋ย ฮะตอนนี้นะขาขึ้นเนี่ยมันยังได้อยู่นะแต่ขาลงเราต้องจำนะพี่นะว่าเราลงลายเดิมเปล่า ถ้าเราลงอีกลายหนึ่งเรื่องใหญ่แน่ ห้วยข้องหมูครับแจ๊สใครๆก็ขึ้นได้นี่ ขึ้นได้หรือเปล่า
มา ตรงมาก่อน ขวาหน่อย เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ อ้าวถอยถอยถอย หักขวาหน่อย มา เลย เลย เพราะเราจะต้องหลบหินหน่อยครับเพราะว่าใต้ท้องเราเตี้ยครับ ไป ซ้ายซ้ายไป โอ้โหหินเข้าหน้าไป
ก็ เหงื่อแตกตีน <laughs> นี่ถือว่า คือปกติเราเคยขับแต่เราก็บาดนะก็รู้สึกว่ามันข้ามค่อมร่องได้หมดแต่แจ๊สเนี่ยในความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันเหมือนตูดมันจะถึงหินน่ะมันก็เลยแบบค่อนข้างจะเสียวหน่อย มันต้องค่อมต้องอะไรบ้างอ่ะก็เลยระมัดระวังมันหน่อยไม่กล้าแบบกระแทกกระทันมันมาก เดี๋ยวมันจะกลับไปได้ ก็ เห็นตะเบนซ์มาแล้วอ่ะ คันนั้นขับสองด้วยเขามากันง่ายเลยทำไมเรามาแล้วเหมือนยากยังไงก็ไม่รู้ แต่ต้องให้อาจารย์มาขับ ไปเดี๋ยวไปรอชมข้างบนครับ
เอาแล้ว เขาจะขาดไหม
เจออุปสรรคอีกทางนะครับตอนนี้ ดูในกล้องเหมือนไม่มีอะไรนะ จะเป็นยังไง
ไม่เป็นเลย
นะ
ไปไม่เป็นเลย
เออ
ไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลยครับ ตอนล่องก็พอสมควรอยู่ครับนี่ นะ ใต้ท้องเราเตี้ยครับ
เดี๋ยว ต้องดูลายเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่ามานอนอย่างเดียวมา ต้องให้อาจารย์มาดูลาย เอ้ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเป็นยังไง
ฮะ
ทำไมไม่ไปมันเป็นยังไง
ไปไม่ได้เลยดิ
โอ้ยมาดูได้นะ
ไปครับ
โอ้โห
<laughs> ครับไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวหาลายก่อน น่าจะต้องมาลายซ้ายอ่ะคิดว่าน่าจะมาลายซ้าย
ขวาไหม
ซ้ายสุด ซ้ายสุดเลย ซ้ายสุด ไปซ้ายสุด
มา
ซ้ายสุดเลย มา ซ้ายสุด ซ้ายสุดไป ซ้ายสุดซ้ายสุด ไป ไป เลยไปเลยขวา ไป ไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยขวาตรงไป เรียบร้อยครับไปเลยไปเลย ไป โอเคผ่านไปได้ครับเนินที่สอง ไปเกาะลายอย่างเดียวเกาะลายหินเนี้ย เกาะไปเกาะไป ค่อยๆไป ช้าๆช้าๆ ไป ไป ไปไปไป ครึ่งทางแล้วครับ อ่ะถือว่าได้นะ
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึง บนจุดชมวิวแล้วครับห้วยคอกหมูฮะก็ถือว่า ไม่ง่ายไม่ยากนะก็กำลังดีถือว่า ผ่านครับสำหรับ Jazz 4WD ของเราครับคันนี้เดี๋ยวเราหาจุดที่ เหมาะสำหรับการแคมป์ก่อนฮะและเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศดีๆสักครั้ง พาไปชมป้ายหน่อยครับนะผมมองไม่เห็นป้ายเลยนะ หมอกเยอะจัดเลย
ผมพร้อม
พร้อมนอน
พร้อมนอน
นี่น่าจะเป็นฝนนะเนี่ยไม่ใช่น้ำค้าง
ฝนไหมพี่น่าจะฝนนะ
น่าจะฝนเนี่ย
เนี่ยเหมือนฝน
ใช่
ฝนลงแรง
เราไปด่านล่างดีกว่าพี่
หมอกด้วยฝนด้วย หนาวหนาวเจี๊ยบเลยเนี่ย
หนาวเลยเนี่ย
ไปดูวิวกันครับ นี่ครับ ห้วยคอกหมูครับหมอกหนาๆเลยครับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู เดี๋ยวเราไป หาอาหารเช้ากันดีกว่า
ชิบหายไปเช็คมีปะ
ฮะ
ไปเช็คมีปะ
เฮ้ย
นี่เช้านี้ชาบู ที่ชาบูแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ฮะ
ชาบูร้านไหนเนี่ย
ชานาหมูทะ
กินได้ปะ
ได้ฮะ
ของแท้ต้องอะไร
ของแท้ต้องหมูเขียว
แต่ขอดูหน้าชุดชาบูหน่อยนะมันเป็นไง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ชุดนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุด399 บาทครับ
กินได้กี่คน
กินได้ประมาณ4 คนครับ
นี่มานี่คือซื้อของเข้าร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
หมอกหนาๆครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ
ถ้าไม่มีเสื้อกันหนาวนี่หนาวไหม
ไม่หนาวอ่ะ ไม่เป็นไรเลย
ไม่ไหว
ใครหนาวไหมไม่รู้ใครกล พี่แบงค์แน่ๆเลย
กลพี่กลทุกคนนะพี่
เป็นไงครับ บรรยากาศเช้านี้ บนห้วยข้องหมูครับ
หิวครับ
นะ ดูจาก สภาพอากาศแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับใครที่จะมาเที่ยวใน ฤดูฝน
หน้านี้
นะครับหน้านี้ก็ถือว่า ได้อีกหนึ่งบรรยากาศ
นี่
ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับไม่หนาวไม่ร้อนนะครับแต่เปียก
แต่เตรียมชุดกันฝนมาด้วยครับ
หมอกลงทั้งวัน
แต่วันนี้ครับไฮไลท์จุดเด่นของวันนี้เลย เราได้สปอนเซอร์มาจากชานาหมูกระทะครับ
ครับ
อยู่ไหนครับร้านชานาร้านชานาอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่เส้นศาลาธรรมศพครับ ฝั่ง จากมหิดลมุ่งหน้าไปสาย3ครับผม
ก็ต้องบอกครับว่าสำหรับใครอยากกินชาบูบนยอดดอย
ครับ
ห้วยข้อหมูฮะ
พร้อมมาส่งที่นี่
พร้อมมาส่งครับ
ได้เลยครับ
ฝากเบอร์หน่อยครับฝากเบอร์หน่อย
098 ครับ 894 5656 ครับ
เดี๋ยวเวลาเขาทักมาให้บอกให้ไปส่งนี้
โทรหาพี่แอดก่อน มาด้วยกัน
ฝากนะครับสำหรับคนที่กำลัง จะมาแคมปิ้งแบบเบาๆนะครับ แล้วก็เส้นทางแบบไม่โหดมากครับบรรยากาศห้วยข้อหมูครับ เปิดจุดได้เลยนะครับ จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำชมวิว
จุดชมวิวห้วยข้อหมูครับแล้วก็อยากได้เมนูอร่อยนะครับติดต่อชานนาหมูกระทะครับ
ทางดาวหมูกระทะ
เขาจัดส่งให้ถึงที่
ใช่ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจเดี๋ยวผมพามา
แน่แน่
จัดทริปพามา
ที่พามาเลย
ถุงขยะหน่อยถุงขยะ
ไปเดี๋ยวไปรอลงไปรอลุ้นขาลงครับ ขาขึ้น เรายังไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศว่าเส้นทางที่เรามาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมครับ
This is House Music.
นะครับก็ขาลงก็ รถเก๋งนะมันก็อาจจะต้องระวังในเรื่อง หม้อน้ำเรื่องการแข้งคือเขาเรียกว่าใช้เส้นทางมันให้มันไม่เกิดความเสียหายดีกว่า ไม่เหมือนรถกระบะเพราะว่า ถ้าจินตนาการง่ายๆคือมันจะใกล้กับ หม้อน้ำใกล้กับแข้งเครื่องนะฮะ ก็จะเป็นจุดที่ข้อควรระวัง ลั่นเลยตอนนี้ นะ น็อตโชคเนี่ยลั่นเลย
ใช่แป้งของพ่อกัน คืออย่างนี้
เอ๊ะถ้าเราวัดอะเบิร์ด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 เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยหักขวาหน่อยไปเลย ไปเลย ขวาอีกขวาอีกขวาอีกขวาก่อนขวาก่อนเออขวาก่อนไปเลย
เบาเบา ตบ ตายหมด ตายหมด ตายหมดเบาเบาจอดมา มา วางแล้วหลัง โอ้แปงปงแปง ไป ไปขวางไป ขวางไป ระวังกลางคันอย่างเดียว ซ้ายขวาปีนได้ ไปไป เอาล้อเหยียบตรงสันนี้ ไป ไปใจเย็นขวาหน่อยขวา ขวา
ได้รวบโดนเอาล้อลงเนี่ย เออ ขวาหน่อยขวา ไปเลย ไปเลย ยากกว่ารถ ก็คือ ผมเดินลงเนี่ยแหละ นี่คือยากที่สุดเลย เหมือนจะไม่ยากนะ แต่มันยากครับ เดินลงเนี่ย พามาหลงป่าอีกแล้ว พามาหลงป่าอีกแล้ว ไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า ไป มา ดูสิ ฮะ ขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อนไปไป เดี๋ยวกำลังตื่นเต้นอยู่ ถอยไปถอยไป ขวาหน่อย เบิร์ดหักซ้าย เบิร์ดหักขวา
วิ่งวน คนเข้าไปคน ก็อะไรอ่ะ จะมาใช่ไหม
เป็นปากกาลง เป็นมือมาตั้งแต่ละ อ๋อได้นะอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นน่ะ มีที่มาแม่
ครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้เราได้ ไปขึ้นบนห้วยคอกหมูนะครับ โดยรถเขาเรียกว่าใช้คำว่าผิดประเภทไหม
อ่า
นะฮะใช้คำว่ารถผิดประเภทแต่ในสมรรถนะรถเนี่ยเรารู้สึกว่ามันพอไปได้ วันนี้ก็เลยมาทดสอบไปดูครับว่าแจ๊สในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเราคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
ไปพร้อมๆกับพี่เสือได้
อืม
นะฮะ เห็นไหมไอ้
ใช่
ก็ไปพูดกัน
ได้
แต่ถ้าใครอยากลอง
เออ
ใครอยากลอง
จริงๆเราต้องถามคำถามแบบนี้ว่าถ้าเกิดเพื่อน FC เราเนี่ยเขาอยากเอารถเก่งขึ้นห้วยคอกหมูเนี่ย
ครับ
ครับ
ไปได้ไหม
บอกเลยว่าถ้าสายรักรถนี่อาจจะต้องทำใจหน่อย
อ่า
ถ้าเกิดยอมใต้ท้องขูดหินได้กันชนหน้ามีรอยนิดหน่อยได้
อ่า
จัดไป
ใช่เพราะว่าบางคันเขาก็เป็นขับ2วิ่งนะครับแต่ก็ถ้ารถที่สมรรถนะมันสูงหน่อยมันพร้อมที่จะไปได้เนี่ย
อืม ใช่ ครับ
ใช่
ผมว่าไปได้ทุกคันนะครับ สำคัญที่สุดครับอยู่ที่หลังพวงมาลัยว่าใครเป็นคนขับครับเล่
น่า
นะครับก็วันนี้ฝากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับวันนี้เราพาเอามาให้ชมสำหรับคลิปเที่ยว1คลิปนะฮะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับใครสนใจในการทำรถหรือว่าแต่งรถหรือว่าอยากโทรมาคุยโทรปรึกษาเบอร์โทร 0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
0624416556 ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ใคร หิวอยากกินของกินเชิญครับ
สปอนเซอร์ครับ
ก็ร้านชานาหมูกระทะนะครับ มีหมูกระทะชาบูแล้วก็มีเป็นเครื่องดื่มอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ถ้าจะมาก็โทรจองโต๊ะได้ครับ
บอกมาจากคลิปนี้กินฟรีไหม
มาจากคลิปนี้นะครับ ผมลดให้ 10%
น่า
นะครับ
แคปหน้าจอคลิปนี้ไปใช่ไหม
เบอร์ แคปหน้าจอแล้วมาที่ร้านแล้วก็โทรหาผมนะครับ 0988945656 ครับ ผมลดให้ 10% เลยครับ
ขอบคุณมากครับ